สวัสดีครับนะนะท่านผู้ชมก็ วันนี้เดี๋ยวจะมา ใส่ตูดเลสนะครับผมก็จะเตรียมงานเพื่อที่จะ เคลือบครับผม ใส่ตูดเลสคันเบิร์กเล่แอร์ครับเบิร์กเล่แอร์เก้าฟุต รุ่นสองนะครับ รุ่นสอง เดี๋ยวเรามาลงมือกันครับผม เครื่องมือเราก็มีนี่แหละไขไขควงไว้งัด อืมแล้วก็ คัตเตอร์ แล้วก็ไอ เทปกาว ประมาณนี้ครับผม อันดับแรกเราก็จะเฉือนเฉือนทิ้งไปเลยครับตูดยาง ตูดยางแล้วก็นั่นแหละเฉือนให้ ให้เห็นแบงค์เลยเนี่ยแบงค์ครับ พอเราไม่ได้ใช้เราก็เฉือนเฉือนทิ้งไป เนี่ยแล้วก็แกะออกมาครับแหวนนะครับ แหวนเดิม แหวนเดิมนะเจ้าของคันก็ยัง ต้องการที่จะใส่อยู่นะครับ ต้องการที่จะใส่อยู่ เอาลาย ฮะ ก็เลาะนะครับนี่เลาะเอาพวกเอ่อ น้ำยา ยางออกให้เลี่ยมเลยนะครับ ออกให้หมดเลยครับผม มันก็จะเหลือแต่แบงค์ วงรอบของแบงค์ น้ำยาที่ น้ำยาที่อยู่ในแบงค์เนี่ยเออถ้ามันรูไม่ตันนะเราก็ไม่ ไม่ต้องเอาออกนะครับเพราะว่ามันมันมีช่องว่างได้แต่ถ้ามันตันเนี่ยเราก็ต้อง แต่ถ้ามันตันเนี่ยเราก็ต้องเอาออก เพื่อ ให้รูมันโล่งครับเวลาที่เราใส่อัดตูดเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีแรงดันครับมันจะใส่ง่ายแต่ถ้าเราไม่เอาออกละพอเราใส่น้ำยาแล้วใส่เข้าไปมันจะมีแรงดันแล้วมันจะดันตูดเราออกนะครับ มันจะใส่ยาก เอ่อ ตัวนี้ เจ้าของน้าให้ใส่ถึง ให้ชนเลยก็คือมันก็เลยต้อง ต้องมาวัด ว่าความ ลึก ความลึกของตูดเราอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่สองเซนกับอีก แปดมิลนะครับ แล้วก็จะวัดไว้ที่ วัดขนาดไว้ที่สองเซนกับอีกแปดมิลครับผม เราก็จะ เอาคัตเตอร์ ทำ กาทำ ตำหนิไว้ครับผม ทำตำหนิไว้แล้วเราก็เอา เทปกาวนะครับแปะเพื่อที่เออเราจะเวลาที่เราเฉือนก๊อกมันจะได้ตรง นี่ครับ แล้วก็ อ่าเนี่ยครับแล้วก็ปาดมาแล้วมันก็ ทับกันมันก็จะเสมอแล้วเราก็ แล้วเราก็เฉือนด้วยคัตเตอร์คมๆครับรอบๆ เฉือนได้รอบแล้วเราก็ เฉือนก๊อกทิ้งไปเลย นี่ครับ นี่ครับ แล้วเราแล้วก็ เอาคัตเตอร์แซะแซะแซะเอาน้ำยา เอ่อเก่าออก
หมายถึงปลานิลหรือหมายถึงอะไร ปลานิลเหรอปลานิลที่ไปจับปลาขาวเหรอ ไม่ใช่ปลานิลโปวันเหรอ อ๋อ
นี่ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยก็คือน้ำยาเราจะไม่มีแล้ว ทีนี้เราก็ใช้เป็นเทปกาวนะครับพันรอบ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  เทปกาวแปะพันรอบๆนะครับ รอบไปเรื่อยๆนะครับผม วนไปเรื่อยๆ พันวนไปเรื่อยๆจนกว่าเลยที่เราจะได้ขนาดของวงแหวนนี้นะครับ ใส่วงแหวนเข้าไป ใน ขณะที่เราพันเทปกาวรอบๆเนี่ยเราก็ ตึงๆสักหน่อยนะครับเพื่อให้เทปกาวเราได้ได้แน่น เออเราอย่าไปปล่อยหลวมมาก เวลาพันเอาด้านนี้นะครับให้ชิดกับป๊อกนะครับผมมันจะได้ไม่มีเวลาที่เราอัด น้ำยาเข้าไปมันจะไม่ได้มีช่อง ช่องว่าง ถ้ามันมีช่องว่างก็นั่นแหละก็น้ำ น้ำยาเราก็จะซึม เวลาที่เราเคลือบมันก็จะซึมลงไปในช่องนั้นครับน้ำยาเราก็จะหายออกไปหายลงไปในตามช่อง เราก็ต้องคอยมาเติมน้ำยา แล้วก็มุด พันพันไปแล้วก็ลองสวมดูครับว่ามัน ได้ที่หรือไม่ได้ที่ยังไม่ได้ที่เราก็พันต่อไป ก็คือวิธีนี้มันจะมันจะ ทำให้ตูดเลสเราตรงครับมันจะไม่เอียงครับเออเพราะเราเอาศูนย์ ศูนย์ศูนย์กลางออกมาจากเอ่อวงรอบของของแบงค์ครับ อ่านี่ก็คือเริ่มเริ่มตึงๆแล้วเราก็ เราก็พอครับเออ แล้วก็เฉือนออก เฉือนออกแล้วก็ อ่าหมุนรอบๆให้มัน แน่นเข้าไปอีก จะดูว่าจะแน่นไปนิดนึงแล้วก็ถ้าแน่นแน่นไปหน่อยแล้วก็แกะออกครับนะ แกะออกแล้วก็ แล้วก็ ดึงเอาเทปกาวที่พันไปไว้ออกมาอีกหน่อย ออกมาแล้วก็ลองสวมดูอ่ะ อ่าแล้วก็เอาออกมาหน่อยนึง ลองสวมดูครับ อ่าใส่ได้ครับนี่ พอดีเป๊ะแต่เราก็ต้องหัน หันเรียไอหันตัวหนังสือให้มันถูกทางครับจะได้ไม่ต้องมาแก้กันใหม่ ต้องดูด้วย ตัวหนังสือ อ่านี่เลยครับเรียบร้อย เนี่ยพอเราใส่อันนี้ได้พอดีแล้วเราก็มาทาบ เอ่อที่เราพันมันก็จะใหญ่กว่า ตูดเลสเราทีนี้เราก็มาบั่นไอ้มาหั่นเอา ดันเขาแน่นๆนะครับเออดันให้แน่นๆดันให้สุด พอสุดแล้วเราก็มาเฉือนเอา เฉือนเอาไอ้ เทปกาวออกอีกหน่อย เพื่อให้มันได้ พอดีกับตูดเลสเรา แล้วก็แกะออกมาครับ แกะรื้อออกมาประมาณนี้เราก็ลอง ตูดเลสเราสวมดูอ่ะยังเข้าไม่ได้แล้วก็ดึงออกหน่อย อ่าเนี่ยครับเนี่ยมันก็จะเข้าได้พอดี เดี๋ยวเราก็ตัดออก นี่ครับ ตัดเสร็จปุ๊บเราก็สวม เนี่ยครับปึ๊บ อ่า แล้วก็กระท่อนออกอ่า นี่ครับเรียบร้อยครับ ใส่ตูดเลสหลังจากนั้นเราก็ ไป อัดด้วยน้ำยาครับเทน้ำยาผสมน้ำยาเสร็จแล้วก็เทมาสักประมาณเอ่อ เอ่อ ประมาณสักเซนเอ่อหรือเซนกว่าๆเออประมาณนั้นแล้วก็ใส่เข้าไป อัดเข้าไป เนี่ยครับเทน้ำยาไปประมาณสักเอ่อประมาณเนี้ยเกือบเกือบครึ่งอ่ะ เกือบเกือบครึ่งแล้วเราเทเสร็จผสมเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปครับ ถ้าเนื้อแบงค์เรามันโล่งมันไม่มีน้ำยาที่ตันอยู่ปิดรูอยู่ครับมันก็จะไม่มีแรงดันมันก็จะใส่ง่ายครับมันก็จะใส่เข้าไป แล้วมันก็จะอยู่เลย แต่ถ้ามันมีแรงดัน เอ่อรูมันไม่โล่งอะครับมันก็ จะไม่โป่งไม่โล่งแล้วมันก็จะพยายามดันเอาตูดแล้วออกคืน มันจะใส่ลำบากครับพยายามเวลาที่น้าๆใส่กันพยายามที่พยายามดูว่า เอ่อ น้ำยาที่เขาใส่ตูดเก่ามาเนี่ยมันตันรูเนื้อแบงค์หรือเปล่าถ้ามันตันก็ หาสว่านเอ่อทะลวง เอาน้ำยาเก่าออกให้หมดครับแต่ถ้ามันมันไม่ตันก็ ไม่เป็นไรถ้ารูเล็กเราก็ทะลวงแต่ถ้ารูใหญ่เราก็ปล่อยไม่เป็นไรมันก็จะใส่ง่ายอย่างเงี้ย ก็เสร็จไปหนึ่งครั้งครับผม เนี่ยครับมันก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆ พวกนานาก็เข้ามาหาเตรียมยงเตรียมเหยื่อกันครับเพราะวันนี้เป็นเป็นวันศุกร์ เตรียมเหยื่อเพื่อที่จะออกหมายกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผม นานาก็ท่านไหนที่ หาเหยื่อหาอะไรอยู่ก็เชิญครับแวะได้ครับที่ร้านครับผม มีถังปั่นให้ครับหรือว่าจะมีหัวก็เข้ามาหาตัวแต่งครับมีเตรียมให้พร้อมครับผม หรือนะท่านไหนไม่มีหัวก็ ทางร้านก็มีครับพวกน้าที่เขาทำเหยื่อคงเหยื่อขายกันนะมีครับหัว ละมุดหัวกอยหัวตาลหัวมะขวิดหัวลูกยอ สารพัดหัวครับผมเออหลากหลายครับ ก็ เข้ามาหยิบมาเตรียมเหยื่อกันออกทริปออกหมายกันได้ครับผม หรือนะนะท่านที่อยู่ไกลครับเอออยู่ต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ก็ ก็ทักมาได้ครับหาเหยื่อตัวไหนก็ ส่งครับส่ง ส่งให้ทั่วไทยครับผมส่ง ค่าส่งก็ตามน้ำหนักจริงนะครับ เหยื่อโซนภาคตะวันออกนี่ ถือว่า เจ๋งครับไม่ใช่ธรรมดา
ขนมปังมาเย็นนะถ้าจะเอา
นี่ครับตัวนี้ก็คือ ตัน เออ ก็จะต้อง เอาสว่านมาเจาะออก
ได้ไหม
ก็วัดระยะก่อนครับ
ตอนนี้เราแล้วยัง
ขนาดของ ขนาดของตู้เลสผมเนี่ยคือมันจะมาตรฐานครับมันจะเท่ากันหมดเลยครับ เราวัดความลึกเข้ามานะครับก่อนที่จะเฉือนก๊อกเนี่ยอยู่ที่ สองเซนกับอีกแปดมิลนะครับก็คือขนาด เราก็จะ มาร์กไว้ แล้วก็เทปกาว เราทำอย่างนี้คือมันง่ายตรงที่คือเวลาที่เราเฉือนก๊อกนะครับมันจะได้เสมอ มันจะไม่มันจะไม่ เอียง ไม่บิดไม่เบี้ยว ไม่ได้ออกหมายมาสี่เดือนเต็มๆแล้วครับนะนะท่านผู้ชม ไม่มีคลิป ลงให้นะนะได้ชมกันเลยครับ สำหรับนะนะที่ติดตามอยู่ ก็ เอาสาระ การใส่ ตูด มาฝากกัน อืม เนี่ยครับ เลี่ยม ก็ประมาณนี้ครับนะนะท่านผู้ชม ครับนะนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะมา เทน้ำยาเพื่อที่จะอัดตูดเลสนะครับ ก็คือน้ำยาสองตัวน้ำยาสองตัวนี้ก็คือ ส่วนผสมก็ ให้เท่ากันครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับถ้าสมมติเราต้องการใช้หนึ่งซีซีเนี่ยแล้วก็ สองตัวครับก็หนึ่งซีซีเท่ากันให้เท่ากันเป๊ะนะครับถ้าไม่เป๊ะก็จะมันจะไม่แห้งครับผม ก็ เนี่ยน้ำยาที่ผมผสมได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมาเทใส่ เนี่ยครับตูเลสแล้วก็เอาออกเนี่ยครับเอาออก แล้วก็จะเทลงมาประมาณนี้ครับเนี่ยเกือบเกือบครึ่ง น้ำยาที่เราผสมได้แล้วนะครับตอนนี้ผมผสมเยอะมันหลายคัน อ๋อครับ เนี่ย แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับน้ำยาที่เราผสมแล้วแล้วก็ใส่ไปเลย นะครับ <coughs> เพราะในแบงค์เรามันโล่งครับมันไม่มีแรงดันครับเราเอาน้ำยาเก่าออกแล้วมันก็จะใส่ง่ายครับเนี่ยก็อย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ ปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำยาแห้งเซ็ตตัวก็จะอยู่ครับ แล้วก็มาเล็งตรง ตัวหนังสือเบิร์กเล่ให้ตรงกับ ลายหน่อยครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ อัดน้ำยาตูเลตเรียบร้อยครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ช่องน้าไก่เพื่อนตกปลาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกันครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเนาะเพื่อจะได้เออ มีอะไรก็จะได้มาแบ่งปันนะนะเออไม่ว่าจะเรื่องตกปลาหาหมาย เออหรือว่าการทำคงทำคันก็แก๊กก็แก๊กไปประมาณนี้ครับผมก็ แบ่งปันกันครับผมก็ฝากด้วยครับกับช่องน้าไก่เพื่อนตกปลา ไปเจอกันคลิปใหม่ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับนะ